สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะครูหนิงอยู่ที่วัดนะคะ วันนี้ก็พามาทำบุญอีกเช่นเคยนะคะ อากาศก็นะคะ เย็นสบายมากๆนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนไหมคะ หรือว่าวันทำงานทำอะไรกันอยู่บ้างคะ เขียนมาทักทายแบ่งปันได้นะคะ คุณหนิงก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วโมทนาบุญร่วมกันได้นะคะ วันนี้คุณหนิงมีนะคะมีข้าวสวยมาทำบุญนะคะ ข้าวสวยไข่ต้มนะคะหมูยอทอดนะคะ แล้วก็ผัดคะน้าฮ่องเต้นะคะ คะน้าฮ่องเต้ว่างั้น คะน้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ผัดคะน้า แล้วก็ขนมเค้กมะยงชิดนะคะ ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วถวายสังฆทานด้วยนะคะ สามชุดนะคะ เช้านี้ยังไม่ได้แบ่ง <laughs> ยังไม่ได้แบ่งปันภาพบรรยากาศเลยนะคะ ก็ <coughs> โมทนาบุญร่วมกันได้นะคะ ราบรื่นทุกอย่างผ่านสบายนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปนะคะ ก็มันเมื่อสักครู่คุณหญิงก็นะคะ อีกสักครู่นะคะ พบกันนะคะ ก็วันนี้ก็พามานอกสถานที่นะคะ คุณหญิงก็อยู่ใต้ต้นไทรนะคะ ไทรเงินไทรทองนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนจะอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วทีนี้แดดมันส่องก็เลยเลื่อนมาตรงนี้นะคะ ก็นะคะวันเวลามันผ่านมีทั้งสุข มีทั้งความทุกข์ มีทั้งเรื่องสมหวัง เรื่องราวที่ผิดหวัง มีเรื่องที่เราอยากให้เกิดขึ้น ยังไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็บริหารเวลาของเราให้มีความสุข ให้ได้ทำในสิ่งที่ดีให้มากๆนะคะ เพราะว่าความสุขมันจะทำให้เรานะคิดแก้ไขปัญหาได้นะ มีทางออก มีทาง โอเคเลื่อนมาตรงนี้ เดี๋ยวจัดรายการเสร็จคุณหนิงก็ว่าจะช่วยคุณป้าปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ป้าก็รดไม่ทันนะคะ หลวงตาก็รดไม่ทันก็เลยว่าจะบำเพ็ญประโยชน์นะคะ นะคะ โอเค โอเคหลายรอบ โอเคมากๆเลยนะคะ เลื่อนอีกนิดนึงนะคะ เลื่อนอีกนิดนึง เลื่อนอีกนิดนึงนะคะ ก็เราก็เป็นรายการแบบนะบ้านๆนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวรด เดี๋ยวเอาน้ำมารดให้นะ มาแบ่งปันกันนะคะ วันที่ สิบสอง นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สามเคล็ดลับทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องนะคะ ข้อที่หนึ่ง บริหารความสุข ข้อที่สองนะคะ เชื่อนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ บททดสอบคือของขวัญนะคะ ก็นะคะ ใครที่นะคะ อยากจะทำให้อินเทอร์เน็ตแป๊บนึง <laughs> สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะคะ ก็นะการที่เราจะทำอะไรให้มันดีขึ้นทุกอย่างผ่านสบายสำเร็จง่ายนะคะ มันต้องเริ่มต้นด้วยความสุขค่ะ วันนี้เรา ยังคะจะทำอะไรให้เกิดนะคะเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองเกิดความสบายหูสบายตาสบายใจนะคะเกิดความสุขนะคะทำอะไรที่เป็นกิจกรรมที่ ที่เราไม่ได้อยู่นะคะจุดเดิมอะค่ะเวลาที่เรามีความทุกข์ความเศร้าเราจะไม่อยากไปไหนไม่อยากจะทำอะไรใช่ไหมคะมันไม่มีทางแก้ค่ะมันแก้ไขไม่ได้นะคะเพราะว่า มันยังเป็นแบบบรรยากาศแบบ ฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศนะที่ดีนะคะให้เราได้ ได้เห็นอะไรแบบ นะเรื่องราวดีๆสดชื่นนะคะแล้วเราก็จะคิดออกเองแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะมันไม่ได้ดีขึ้นแบบโอ้ยฮวบฮาบนะคะอ๋อไม่ใช่สิ กินข้าวเราก็ต้องกินใช่ไหมคะวันถ้าเราไปทำงานก็ทำงานของเราให้เต็มที่เต็มความสามารถนะคะเราอยู่ งานนะคะดูแลชีวิตดูแลครอบครัวของเราดูแลนะความสุขของเรานะคะเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปนะคะเป็นกิจกรรมนะแต่ละกิจกรรมไปที่เราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่มีแผนนะคะไม่มีเป้าหมายนะคะที่จะทำอะไรในแต่ละวันมันก็ไม่ได้ทำนะให้เวลาของเขาด้วยนะถ้าคุณอยู่กับครอบครัวคุณอยู่กับใครนะคะสองคนคือ ครอบครัวเนาะนะคะเราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของตัวเองที่เราจะนะคะสมมติว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราอาจจะมีเวลาไปเสริมสวยไปหาเพื่อนไปคุยนะกับญาติมิตรพี่น้องนะคะเวลานะคะอีกคนนึงสมมติว่าเป็นคู่ครองของเรานะคะคนในครอบครัวก็ให้เวลาส่วนตัวของเขานะเพราะว่าทุกคนสามัคคีกลมเกลียวกันนะคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไปทำบุญร่วมกันคุณอาจจะวางแผนว่า ทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะคุณจะไปทำบุญนะคะกับครอบครัวนะคุณจะนะจัดตารางที่จะไปทำบุญทำทานกับครอบครัว คือนะคะเราต้องเป็น ผู้เริ่มค่ะคือยิ่งได้ทำบุญร่วมกันมากนะคะมันก็จะเป็นเหมือนนะคะแรงที่จะทำให้มีแต่สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็ครอบครัวแน่นอนว่านะคะคนคนหนึ่งที่จะคิดที่จะไปทำบุญนะคะกับครอบครัวนั้นนะคะมันก็ต้องทำอะไรได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขเกิดความสุขไม่ได้รอคอยว่าต้องรอลูกต้องรอสามีต้องรอพ่อแม่ต้องรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีความสุขถึงจะทำอะไรนะคะก็คือคนที่มีความสุขด้วยตัวเองคือคือคนที่รักตัวเอง ตัวเองเวลาที่เราไม่ดูถูกตัวเองเวลาที่เราได้พัฒนาตัวเอง นะคะเราก็จะเจอคนที่เหมือนกันกับเรานะคะเจอคนที่รักธรรมชาติรักการออกกำลังกายรักอ่าเขาเรียกว่าการให้การแบ่งปันนะคะรักที่จะรักตัวเองนั่นนะคะครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกสบาย ตาสบายกายสบายใจ นั่นแหละค่ะที่เรียกว่าความสุข นะคะ สุขนะคะเขาเรียกว่าสุขกายสบายใจใช่ไหมคะที่เราเคยได้พูดกันนะคะสุข สุขกายสบายใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็สบายนะคะ มีความสุขในในแบบมีอิสรภาพทางการเงินนะคะมีนะคะอะไรที่ดีเข้ามานะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราได้สุขสบายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาเองนะคะเพราะว่าถ้าใครมีความสุขได้มันเป็นจุดกำเนิดแห่งโชคดีโชคเงินสุขภาพที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่ดีโอกาสที่ดีทางด้านการงานคนที่มีความสุขนะคะมักเป็นคนที่มีรอยยิ้มใช่ไหมคะมีเสียงหัวเราะแล้วก็ชอบให้ชอบแบ่งปันนะคำพูดที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะคำพูดที่ชื่นชมกัน เวลาเห็นเขาทำอะไรให้หรือว่าเห็นอะไรมองในเห็นในข้อดีของอะไรในตัวเขาเนี่ยเราก็ชื่นชมนะคะโหยเก่งมากสวยมากหล่อมากนะคะทำได้ยังไงเนาะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็นะคะคนชอบรู้สึกดีนะคะกับคนที่ นะคะยิ่งชมยิ่งชื่นชมยิ่งเป็นแรงส่งเสริมทางด้านบวกที่จะทำให้เขาได้ทำในสิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นอยากจะทำดีอยากเป็นคนน่ารักนะอยากจะทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำต่อไปด้วยนะคะยิ่งถ้าเราแบบนะเขาทำดีแล้วนะคะไม่มีใครเห็นเขาจะไม่อยากทำยิ่งกับลูกกับหลานนะคะเขาทำอะไรให้เขาช่วยงานเราอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้านกรอกน้ำล้างจานแบ่งปัน นะคะพูดไปในสิ่งที่ในสิ่งที่ดีมันทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจใช่ไหมคะเราก็จะอยากทำเพิ่มมากขึ้นหรือแม้ว่าสิ่งที่เราชื่นชมมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเขานิสัยที่เขากำลังเป็นอยู่เช่นเขาไม่ค่อยตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่าหืมลูกตื่นแต่เช้าหลานตื่นฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่เราพูดออกมาเป็นคำพูด นะอยากให้เขาเป็นอะไรนะใส่ความว่าเป็นไปเลยโหเป็นเด็กดีลูกเป็นเด็กดีนะคะลูกขยันเรียนสามีเป็นสามีที่น่ารักไม่ใช่ว่าสามีเป็นเด็กดีนะคะสามีเป็นสามีที่น่ารักขยันมีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นผู้นำนะคะความสุขเป็นผู้นำความแล้วก็พูดไปเลยค่ะเหมือนแบบนะคะคำคำนั้นมันอยู่ในตัวเราอะนะมันเป็นตัวเราไปเลยนะคะเช่นฉันนะเป็นคนดีฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นผ่านสบายมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าฉันเป็นคนดีมีบุญคุ้มฉันคือเศรษฐีนะคะ ฉันคือคนที่ร่ำรวยนะคะพูดไปเลยค่ะ แล้วก็ความทุกข์ความสุขนะคะมันมาแป๊บเดียวนะคะครูบาอาจารย์บอกว่าคนอื่นก็เคยฟังเทศน์เนาะบอกว่าอะไรนะคะ อ่าความทุกข์กับความสุขก็อันเดียวกันนะคะแค่ นะคะทุกข์มากนะคะทุกข์ปริมาณที่มากนะคะเราก็เลยเรียกว่าความทุกข์แต่พอในทุกปริมาณที่น้อยเราก็เลยเรียกว่าความสุขที่จริงมันก็อันเดียวกันนะคะถ้าถ้าคนไหนที่เข้าใจว่าอ๋อมันอันนี้นะคะมานี่สิมาอยู่กับฉันอะไรเงี้ยความทุกข์อยู่กับเรานานๆการคิดทบทวนนะคะกับอดีตที่ผ่านไปที่ผ่านมาที่เราเคยผิดพลาดที่เราเคยล้มเหลวที่เราเคยผิดหวังที่เราเคยทำอะไรผิดนะคะเราไปคิดทบทวนมันก็ทุกข์ขึ้นมาอีกนะคะเรื่องที่จริงอ่ะเรื่องนั้นมันก็แล้วมาแล้วแบบโหตั้งสิบปียี่สิบเองถ้าวันนี้ยังไม่ดี นะคะก็ทำให้มันดีนะคะด้วยการที่เราคิดดี สม่ำเสมอ นะคะคิดดีกับตัวเองคิดดีกับผู้อื่นพูดดีกับตัวเองนะคะชื่นชมตัวเองนะบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองนะคะขอโทษตัวเองนะคะให้อภัยตัวเองด้วยนะคะเราก็เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเลยนะคะไม่มีอะไรที่เรานะคะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นอกเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะอนาคต อยู่ที่วันนี้ค่ะวันนี้ดีพรุ่งนี้มันก็ดีพรุ่งนี้ก็คืออนาคตที่ดี นะคะก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะเชื่อแบบนี้นะคะ ความทุความสุขก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีอะไรอยู่กับเรานานเลยจริงไหมคะ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราเราอยากจะมันก็ผ่านไปนะคะมันก็เป็นแบบนี้ นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะ บททดสอบคือของขวัญนะแต่ละคนจะมีอุปสรรคปัญหาเป็นบททดสอบมีวิกฤตทางด้านความรักการเงินการงานสุขภาพ นะคะความสัมพันธ์นะคะอะไรต่างๆใช่ไหมคะ นะคะให้คิดว่านี่คือของขวัญค่ะ เวลาที่เราขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตถ้าเราคิดได้แบบนี้นะคะเราก็จะไม่มีนะความทุกข์แล้วเราก็จะมีความสนุกนะคะแล้วก็นะคะ มีความสนุกที่จะแก้ไขปัญหามีนะคะมีความคิดที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้ว่านะคะ อุ้ยมันต้อง ไม่อยากให้เกิดขึ้นทำไมมันเกิดขึ้นทำไมต้องเป็นเรานะคะทำไมไม่เป็นคนอื่นทำคนอื่นจะทุกข์เหมือนเราไม่น่านู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ คือ นะคะ เขาเรียกว่าบททดสอบของใครนะคะความทุกข์มันก็ปริมาณเท่ากันนะคะมันอึดอัดมันคับข้องใจมันเหน็ดเหนื่อยจะทำให้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายขึ้นทุกเรื่องได้นั้นนะคะเราต้องรู้จักบริหารความสุขทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเช่นนะคะความสุขนะคะในเรื่องการที่จะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะความสุข นะคะทางด้านอาจจะเป็นการหากิจกรรมทำเช่นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือนะคะการไปทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าโทษตัวเองอย่าโทษใครนะคะมันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมานั่นแหละนะคะ แสดงว่าเราเคยทำมาก่อนนะคะมาก่อนเราก็รับมันซะรับรู้ว่ามันทุกข์รับรู้ว่ามันเดือดร้อนแต่ไม่เก็บไปทุกข์นะคะเรายังคงมีความสุขได้เสมอเรายังคงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะเรายังคงดีเป็นบุญนะคะพูดดีแล้วนะคะเราจะทำในสิ่งที่ดีได้นะคะแล้วก็หมั่นสะสมไว้นะคะมันจะเป็นเสบียงบุญ เสบียงนะคะเหมือนสมบัติทิพย์อะนะคะที่จะคอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากต้องการทางออกนะคะต้องการโอกาสต้องการเงินต้องการสิ่งที่ดีเดี๋ยวบุญที่เราได้ทำมาเดี๋ยวจะมาคอยอุ้มชูสนับสนุนเราเองนะคะเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่วางไว้เผื่อเผลอเผลออาจจะมีคนมาช่วยยกช่วยย้ายนะคะนะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วง ทางด้านอะไรดีทางด้านการเงินนะคะทางด้านการเงินคุณก็ต้องบอกตัวเองว่านะฉันคือคนร่ำรวยที่นะคะขาดเงินชั่วคราว <laughs> นะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาให้เราบางทีอาจจะเป็นเงินลาภลอยลาภลอยอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ คือของขวัญบทเรียนบททดสอบวิกฤตต่างๆนะคะอุปสรรคต่างๆมันคือของขวัญทำให้เราเติบโตทำให้เราได้พัฒนาตัวเองทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทำให้เราฝึกที่จะนะคะอ่านะบริหารนะฝึกที่จะคิดแก้ไขปัญหาต่างๆอุปสรรคปัญหาความทุกข์วิกฤตต่างๆมันคู่กันกับนะของขวัญมันคู่กันกับ นะคะมันเท่าเทียมกันค่ะ นะคะมันเท่าเทียมกันนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเจอความทุกข์เรื่องอะไรใหญ่ๆหนักๆนะคะให้คุณตั้งสติรับมันให้ได้แล้วก็ผ่านไปให้ได้ นะคะมีความสุขนะคะเข้าไว้ นะคะแล้วพอเราผ่านไปได้เราจะโชคดีธนาคารกสิกรไทยนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์ บัวภานะคะ นะคะก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะคุณหนิงก็ยินดีต้อนรับนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลนะที่ทุกคนจะสนับสนุนมานะคะเพราะว่าครูหนิงก็นะคะคือนะคะมีคือนะคะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะคะเราจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะวันพรุ่งนี้จะกลายเป็นวันพรุ่งนี้จริงๆหรือว่าจะเป็นชาติหน้าของเรานะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ฉะนั้นเราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะมีความสุขที่สุด นะคะทำเต็มที่เต็มความสามารถทำงานเกินเงินเดือนนะคะทำเกินในสิ่งที่เรากำลังต่างๆนะคะไปใช้ไปทำบุญเอ่อไปใช้นะคะ ไปทำบุญทำทานทำมาหากินนะคะ ก็ เข้าไปหาดูมียี่สิบสี่เมนู ทองในนั้นนะคะหรือว่าอยากจะได้มากเพิ่มเติมก็ดูที่ YouTube นะคะครูหนิงนะคะวราภรณ์บัวภาก็จะเจอนะคะอีกเยอะแยะมากมายหลายเมนูนะคะ มีทั้งเมนูแบบง่ายๆเมนูแบบนะพื้นบ้านนะคะเมนูแบบนะมากมายนะคะก็มาแล้วนะคะ ฝากแบ่งปันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังทุกสิ่งนะคะมีความสุข ให้มากๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเองเดี๋ยวทุกอย่างมันคลี่คลายเองเดี๋ยวเงินทองตามมาเอง เดี๋ยวความรักนะ คนที่ดีตามมาเองคนที่นะคะเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขคือคนเป็นพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะวันนี้อากาศ ก็ค่อยๆพัดมา เรื่อยๆนะคะคุณหนิงก็อยู่ที่วัดโมทนาบุญร่วมกันย้อนหลังได้นะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกับสามเคล็ดลับทุกอย่างผ่านสบายง่าย